เอาเกมในครึ่งเวลาหลังก็ตอนนี้เรากลับลงทำการแข่งขันกันต่อครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเอราวัณ FC ครับขึ้นนำไปก่อน1-0ครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ย กลับมาโดน3ประตูรวดเลยครับโอ้โหต้องบอกว่าเกมฟุตบอลเนี่ยมันเป็นไปได้ครับ ครึ่งเวลาหลังนี่ก็ น่าจะเปลี่ยนแปลงแค่คนเดียว ก็คือศูนย์หน้าครับเปลี่ยนออกไปแล้วส่งก๊อฟลงมาตั้งแต่ช่วงท้ายเกมครับของครึ่งเวลาแรกก็ยึดชุดนั้นครับลงมาต่อในครึ่งเวลาหลังเลยครับ ส่วนทางด้านเอราวัณ FC เนี่ยก็ ตอนนี้ดูเหมือนจะขยับดิ่งขึ้นไปเล่นเกมรุกมากขึ้นครับหมูยังอยู่ข้างหน้าคนเดียว บอลมาแต่ละครั้งนี่เจอลุม2-3 คนครับโอ้โหเล่นลำบากเลยครับตรงกลางต้องช่วยเพื่อนมากกว่านี้ครับเอราวัณ FC ถ้าเกิดจะต้องการ comeback กลับมาครับ ต้องบอกว่าการให้บอลทำทางในวันนี้นั่นดีเคกรุ๊ปครับหลังจากตีเสมอได้นี่มาลูกเกมถือว่าให้บอลกันแม่นกว่าครับ
ว่างว่าง
โอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่นี่ดิ่งไปบังแล้วบังไม่ดีครับโอ้เกือบแล้ว พอเล่นสั้นไม่ดีครับเอราวัณ นัด เปิดมาจังหวะสุดท้ายยังได้ครับเป็นลูกทุ่มครับ เจโยเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับมา พยายามตัดเข้าในแล้วหาจังหวะจบเองครับ เอ็มโอ้โหเล่นยากเกินไปครับจังหวะนี้ พยายามเลี้ยงแล้วหาจังหวะจบด้วยตัวเองนะแต่ว่าจังหวะยิงไม่ตรงกรอบครับมา หลบมาไม่ผ่านครับเตะทิ้งครับดีเคกรุ๊ป แถว2เป็นของเอราวัณ FC ครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาข้างหน้ามีอยู่แล้วมาจังหวะสุดท้ายโหม่งโอ้โหแบงค์ยังถอยไปโหม่งได้ทันครับจังหวะนี้ดีเคกรุ๊ปไม่งั้นเนี่ยข้างหลังอ่ะลุกกันรออยู่แล้วครับ ภูมิเลนสั้นนาทีหมูโดนชนนิดนึงผู้ตัดสินให้เล่นต่อก็เปิดไม่ผ่านจังหวะ2จะหลบเจอกับแบงค์ลูกนี้คุกคิกอยู่ได้เป็นลูกทุ่มครับเอ้าแล้วแม่ผู้ตัดสิน ให้เป็นดีเคกรุ๊ปนี่เป็นลูกทุ่มครับ โอ้แล้วจังหวะนี้ไปฟาวอีกแล้วครับ เปิดยัดขึ้นมาหมายจังหวะนี้นัดบังไม่ได้ครับ เป็นสั้นครับย้อนกลับมานัด ให้มาสวยครับจังหวะนี้เปิดยัดเสาแรกโอ้โหแต่พิง เพื่อนไปอยู่แถวสองแล้วยิงด้วยซ้ายทีไม่ตรงกรอบอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห
เฮ้ยไหวเปล่า ดอกสุดท้ายไหมพี่ ฮะ เอาให้เต็มดอกครับมึงอ่ะ
เปิดทิ้งออกมาก็บอลสุดท้าย น่าจะฉลับครับจังหวะนี้ เล่นกลางแดดแบบนี้ก็ต้องบอกว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยครับแต่ว่ายังถือว่าเป็นแดดตอนเย็นครับไม่ใช่แดดตอนกลางวันครับ ความร้อนเนี่ยจะ ลดน้อยกว่าครับเพราะฉะนั้น ผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยบางคนอาจจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับการมาเล่นที่ ส่วนใหญ่จะถนัดกันเล่นตอนกลางคืนครับแต่ก็สลับกันครับหลายๆทีมก็บางทีอาจจะสะดวกครับ ตอนกลางวันหรือว่าสะดวกตอนกลางคืนนี่บางทีก็ต้องสลับกันเล่นครับ แล้ว1-2จังหวะนี้จะโอ้โหเล่นยากไปหน่อยแล้วจังหวะนี้ก๊อฟโอ้โหแล้วไปตามบอลเสียเองครับ จังหวะนี้เพื่อนชิ่งมา2-3จังหวะสวยเลยครับ ตั้งหน้าบอลมาไม่ถึงหมูครับดูครับให้มาทางขวาเอ็ม เปิดโอ้โหย้อนหลังครับว่าจังหวะนี้ตัดสินใจดีครับ แต่ว่าหมูว่าถลำไปแล้ว โอ้จะเปลี่ยนเอาพี่แอนลงมาอีกทีครับทางด้าน เอราวัณครับแล้วก็เช่นเดียวกับดีเคกุ๊กก็ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นอีกหนึ่งตำแหน่งครับ เล่นเร็วทันทีครับดิ่ง หลุด พามาทางซ้ายแล้วให้มาพี่แอดจับแม่จะเหมือนจะเปิดจังหวะเดียวไม่แม่นครับ ดักกลับมาได้ครับแล้วจะผิวหลบลูกนี้เจอ2-3คนไม่ผ่านครับดักกลับมาสวยเอราวัณ ให้มาพี่แอดโอ้โหฟังลูกนี้แล้วแม่จังหวะสุดท้ายถึงก่อนครับ ไปทิ้งเลยครับดีเคกุ๊ก รุดแม่ให้ไปผ่านแบงค์ครับ ทุ่มย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับแบงค์ ให้อ๋อทางขวาเปิดโอ้โหเสาสอง ไม่มีใครครับตรงนั้นใช่ไหม ตรงกลางมีนัดคนเดียวครับ ปั๊มบอลกันจังหวะสอง ถึงก่อนยังเตะทิ้งได้ครับเอราวัณเอ้ายังดักได้ครับดีเคกุ๊กไปทางซ้ายพี่เจ แม่จังหวะสุดท้ายเปิดไม่ได้ครับ เปลี่ยนแกนไปขึ้นทางขวาแบงค์เปิดยัดมาเอ้าโอ้โห เสาสองนี่ ต้องบอกว่าเข้าไม่ถึงนะจังหวะนี้ครับดูครับ โอ้เกิดจะได้ประตูครับ ทางด้านดีเคกูกับพี่เจไปยืนช้าเสาสองนี่ บอลมาแรงไปหน่อยครับ เปิดชันแหลบออกข้างยังได้ไปลูกทุ่มทางด้านขวาครับ เต็มกระดกมาลูกนี้พี่อาร์ตหมูเคสไปทางซ้ายครับลุด ตามกันแล้วยิงด้วยขวาลูกนี้ฉลับออกหลังครับมา ล็อกเข้าซ้ายยิงลูกนี้โอ้โหแม่เสาแรกผู้สาประตูยังเซฟ จังหวะสองยังถึงครับดีเคกรุ๊ปอ๋อบังอยู่ดูครับลูกนี้ริมเส้นแล้ว จังหวะสุดท้ายได้ไปลูกทุ่มครับ ใช่โอ้โหทำทิ้งกันสวยจังหวะนี้ เตะทิ้งออกมาได้ครับ โอ้โหแต่ดูว่าสปีดแซงไอเดชแต่ว่ายิงไม่ได้ครับโอ้โหเสาตูยังออกมาเตะทิ้งครับ ถูกจัดเข้ามาตรงกลางลูกนี้ ยังไปได้ครับหมูเจอโอ้โหดูครับมาโอ้โห บังมิดเลยครับแล้วตอนสุดท้าย บอลออกหลังไปก่อนแล้วครับ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับดีเคกรุ๊ป จบจากเกมคู่นี้เกมในคู่ถัดไปก็จะเป็นเกมระหว่างมันเดย์จะลงสนามเจอกับลิทินครับยังไงมาถึงสนามกันแล้วเนี่ยเปลี่ยนเครื่องแต่งกายให้เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหยิงลูกนี้เด็ดขาดจริงๆครับไล่มาเป็น 2-3ครับ ขออีก1ประตูครับแล้วดูครับไม่มีใครไปเก็บบอลมาเล่น โอ้โห5 นาทีเนี่ยยังมีโอกาสครับทางด้านเอราวัณนะครับ ก่อนหน้านี้ตามหลัง2ประตูครับ1-3ตอนนี้ไล่มาเป็น2-3ในความห่างแค่ประตูเดียวครับ ทำไปทำมานี่โอ้โห เป็น DK Group นี่เล่นต้องบอกว่าตอนนี้เริ่มจะกดดันแล้วครับ ถ้าเสียอีกประตูหนึ่งนี่หมายความว่าจะโดนตีเสมอทันทีครับ จะไปเน้นแต่เกมรุกไม่ได้แล้วครับ เปิดยาวมาลูกนี้ตกเอ้าเข้าทางลุด จังหวะสุดท้ายไม่ได้ครับ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาเล่นสั้นทันทีครับดีเคกรุ๊ปเจกระโดดไม่ดีครับดักได้แล้วครับ ดิ่ง ให้ออกมาทางซ้ายครับลุดมีพื้นที่ครับแต่งลูกนี้ยิงไกลโอ้โห แม่บอลพุ่งลงครับแต่ว่าจังหวะนี้ไม่ตรงกรอบครับ แม่ไปปล่อยให้มีโอกาสยิงบ่อยๆไม่ดีเหมือนกันครับ โอ้หลบสวยตอนนี้ครับแบ็ค ให้ตามช่องมาพี่เจแปะมาจังหวะนี้ยิงด้วยซ้ายไม่ตรงกรอบครับ แต่ตอนนี้ DK Group ก็ต้องเน้นไปด้วยครับเกิดบุกมากๆแล้วไม่ได้ประตูสักทีเนี่ยโอ้โห บางทีเอราวัณบุกมาชุดเดียวแล้วได้นี่เป็นเรื่องครับ บางสวยครับรุดดูใช้ความใหญ่เปิดชันแลบลูกนี้ ได้ไปลูกทุ่มอยู่ด้านซ้ายครับ เริ่มจะดันกันขึ้นมาสูงแล้วตอนนี้ทางด้าน เอราวัณ FC ครับ เตะทิ้งออกมาได้ครับแถว2ยังเป็นของเอราวัณ ลงมาสวยครับรู้แล้วยิงชันแลบลูกนี้แต่ตรงนั้นไม่มีใครครับ ล้ำเข้าซองทันทีครับ ปาดทิ้งแถว2ไม่มีใครเอ็มเปลี่ยนแกนออกมาซ้ายรุด โอ้มีเปลี่ยนตัวอีกคนนะตอนนี้เอาก๊อฟลงมาครับ ไหลสวยครับทางซ้ายนี่ว่างเลยครับก๊อฟจับมาให้มาตรงกลางครับนับ บางอยู่แล้วจะไปลูกนี้โดนสะกิดนิดนึงยังได้ครับพี่นัท โอ้จ่ายออกข้างไปเองครับ เอาแล้วดิ่งจะไปเล่นยากลูกนี้ไม่ดูครับยังบังได้ครับแล้วมาว่าจังหวะนี้มีเข้าจากด้านหลังครับ เล่นเร็วทันทีครับ ยิงทันแลบ หนุนขึ้นหน้าไปทีนึงโป่งได้ครับแบงค์โอ้โหตอนนี้เริ่มจะปั่นป่วนแล้วครับเกมรับของ ทางด้าน DK Group ครับ นาทีสุดท้ายแล้วครับ สำหรับครึ่งเวลาหลังครับ
ยิงเลยพี่ยิงเลย
ตางมานัดคือหรือเปล่าจังหวะโอ้โหจับบอลยาวเลยไปครับก๊อฟ จังหวะสุดท้ายยังเก็บกลับมาได้ครับ ลุยมาสวยครับแล้วไปต่อลูกนี้หลุดมายิงโอ้โหลูกบอลแซงลูกหลังตู มาจังหวะนี้ต้องชมครับ ยังได้กดดันต่อจากลูกเตะมุมครับทางด้านเอราวัณ FC ครับ ทดเวลาบาดเจ็บกัน1 นาทีคู่ต่อไปเนี่ยเต็มตัวได้เลยครับ ทั้งนิธิตแล้วก็มันเดครับ ยิงฉลับออกข้างยังได้ไปลูกทุ่มกดดันต่อตอนนี้ ขึ้นสูงแล้วครับ หมูคืนกลับมาลุ้นอีกครั้งหนึ่งปั่นโค้งง่ายเกินไปครับจังหวะสุดท้าย
เย็นเย็นเย็น เตะทิ้งเลย เตะเลยเตะเลยเตะเลย
เตะยาวขึ้นมาก็ไม่มีใครครับ บอลนอกหลังไปเป็นตั้งเตะจากปากประตูของเอราวัณ FC ขึ้นมาครับ ทดเวลาบาดเจ็บ1 นาทีครับเพราะฉะนั้นคู่ต่อไปเกมระหว่างนิธิกับมันเดเนี่ยเตรียมตัวได้เลยครับ เปิดชันแลบอีกแล้วครับ หลุดโหม่งแก้ไม่ดีด้วยครับจังหวะ2นัดเข้าซ้ายยิงโอ้โห ปัดได้ครับ แล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินว่ายังไงครับน่าจะให้ฟาวล์ก่อนหรือเปล่าโอ้โหจังหวะ เข้าช้าลูกนี้ไม่ดีครับ โอ้โหนี่ครับนัดโอ้เจ็บหรือเปล่าครับเอาน้ำให้เพื่อนได้ข้างสนามครับดีเคกุ๊กครับ เอาน้ำให้เพื่อนได้ครับโอ้จังหวะนี้น่าจะเจ็บครับจังหวะยิงไปแล้ว เหมือนบอลสุดท้ายนี่โดนสะกิดเข้ามาครับ เกมในคู่ต่อไปเนี่ยเต็มตัวได้เลยครับ มันเดกับทางด้านนิธิครับ
ไอ้ก้า
โอ้โหแล้วจังหวะเมื่อสักครู่นี้มาได้ประตูที่4แล้วทางด้าน DK Group ครับโอ้แล้วก็เป็น action สุดท้ายครับเชิญเพื่อนทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ เชิญเพื่อนทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับทั้ง DK Group แล้วก็เอราวัณ FC ครับโอ้โหต้องบอกว่าวันนี้แม่เริ่มต้นเกมนำไปก่อนครับเอราวัณ FC แต่ว่าแม่บทสรุปกลับมาแพ้4-2ครับ โอ้ยังไงต้องขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งเอราวัณ FC ครับจังหวะไหนกระทบกระทั่งกันบ้างครับหลังจบเกมก็เดี๋ยวเดินจับไม้จับมือขอโทษกันครับเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันครับทั้งสองทีมครับต้องขอบคุณทั้งเอราวัณ FC